ก็สวัสดีครับพบกับผมแดนนี่นะครับ วันนี้ครับจะมารีวิวอันนี้กันนะฮะกิจกรรมใหม่กันนะครับ รวมพลชาวคุกกี้ชายนิ่งกีเตอร์นะครับ มันจะมีนี่อยู่นะฮะ ไปเพิ่มไลค์นะครับ และการทำ quest ต่างๆนะครับ บอกเลยว่าแจกของดีมากฮะอยากได้แล้วไอ้เพชร 2,000 เนี่ยฮะ จะได้สุ่มสมบัติใหม่กับเขาสักทีแล้วก็ไอ้ไข่เพชรนะฮะ แล้วก็ มีอีกนะฮะไอ้นี่แล้วก็คุกกี้ challenge คุกกี้สามารถทำคะแนน2ล้านนะฮะ ทำ challenge คุกกี้อันไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะฮะสักอันหนึ่ง อันนี้แล้วกันฮะ โอ้โอ ลืมเปลี่ยนภาษาไอ้เหี้ย บอกว่าต้องทำคะแนนสัก2ล้าน200ล้านนะฮะ แต่ไม่รู้ในไหนนะแต่ผมก็เลยมาลองทำในนี้ดูแล้วกันนะครับ บอกเลยว่าเซตนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่เก็บเงินไปตามปกตินะฮะ บอกเลยเซตนี้ไม่เคยเห็นใครเอาลงคลิปสักทีเลยนะเซตอย่างเงี้ย เก็บเงินใน challenge คุกกี้ฉลามเนี่ย เห็นบอกว่าได้ตังค์น้อยนะ ผมคิดว่ามันน้อยจริงเพราะว่าแบบ มันในแค่ตัวเดียวไงแล้วก็คุกกี้ฉลามไม่ได้เสกเงินด้วยอะไรอย่างนี้ แต่เงินมันจะเยอะตามด่านของมันเองเนี่ยแหละฮะเหรียญมันจะเยอะผมก็เลยลองเล่นเซตเก็บเงินดู ก็ไม่เลวร้ายนะ แต่ว่าอย่าไปทำจริงๆจังๆ เอาไว้เล่นแก้เบื่อหรือเล่นขำๆก็พอนะฮะเซตอย่างนี้ เล่นไปเรื่อยๆเลย แล้วก็มีไอ้ทำคะแนนใน Breakout ด้วยนะครับ แล้วก็เห็นบอกว่าเซตนี้มันต้องกระโดดปะ กระโดด100ทีทุกวันนะฮะ เล่นไปเรื่อยๆเลย บอกเลยว่าตั้งแต่ไอ้นี่นะปรับไอ้แชมเปี้ยนลีกครั้งนั้นนะโอ้โหผมบอกว่าดีใจมากเพราะว่าผมอะได้ขึ้นรูบี้แล้ว หลังจากที่ทนทรมานอยู่กับอีแรงเอมเมอรัลมา 2-3 วันติดนะฮะเพราะว่าไอ้สอบได้ที่1อะมันยากเกินไป แล้วสมบัติคือผมแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไง สมบัติผม มันเรียกว่าไม่ค่อยดีไม่ได้หรอกมันเรียกว่าไม่เทพเลยแหละจริงๆสมบัติผมยังไม่เทพพอที่จะสู้เขาได้นะฮะ ต่อให้มีดราก้อนดีแค่ไหนสมบัติคุณมีไม่เทพพอก็สู้เขาไม่ได้เหมือนกันนะครับบอกไว้เลย สมบัติที่มีคือไอ้ดาวฮะไอ้ดาวสีน้ำเงินแต่ผมไม่รู้ชื่อว่ามันคือชื่อเหี้ยอะไรนะฮะ สักครู่เด้อ อันนี้จะมารีวิวกิจกรรมที่ดูนะฮะ ก็เลยเล่นในนี้ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ โอเค เก็บขวดเลือดไป บอกเลยเล่นเซตเนี้ย ไม่รู้นะผมไปสนใจเซตนี้ได้ยังไงเล่นยันจนไอ้ mission bonus ผมครบแล้วอ่ะ จริง คือบ้ามากเซตเนี้ย แล้วก็เก็บไปตามปกติเลย เล่นไปเรื่อยๆครับ เล่นไปเรื่อยๆ เล่นไปเลย ถ้าใครจะวิธีให้ผ่าน challenge นะครับ ถ้าเหรียญเยอะก็คุณสามารถเอาอีหนังสือของ Shining เอ้ย ของ Popping Candy มาใช้ได้นะครับ มันจะเปลี่ยนคะแนนมาเป็นเหรียญนะฮะ แต่จำไม่ได้แล้วว่าทุกกี่วินาทีนะฮะ ถุย เปลี่ยนจากเหรียญเป็นคะแนนสิ คะแนนจากเหรียญมันในนี่มันไม่ได้ เปลี่ยนจากเหรียญเป็นคะแนนนั่นแหละครับ ใช้ได้เหมือนกัน นี่เก็บตังค์นะเนี่ยคะแนนเยอะขนาดหนัก โอเค แมงซีมองเซแล้วครับ ฉลามของเรา โอเค ได้มาแล้วครับ 5 ไลท์ อันหนึ่ง มีให้ทำลายสิ่งกีดขวางร่วมอีกนะ มีเยอะมาก ส่วนมากจะเป็นสนามแข่งกับพวกเบรกเอาท์อะครับ เดี๋ยวเบรกเอาท์ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเบรกเอาท์ เดี๋ยวอันนี้ผมว่างๆผมจะไปวิ่งนะฮะ เลยเฉยเลยกู ไป เดี๋ยวลองทำให้ดูสัก2อย่างดูนะฮะ เก็บแปรงไปเรื่อยๆเลยครับ เก็บ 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 จริงๆมันชนได้นะฮะเมื่อกี้ ชนไปเลยนะฮะ เอ้ยแต่ใครพอจะรู้ไหมว่าไอ้สมบัติที่เป็นโล่อะเหมือนโล่อะอยากรู้ว่าไอ้สลักเต็มมันจะได้เท่าไหร่กัน ผมอยากรู้มากเลยเนี่ย ผมยังไม่เคยอัพไอ้รีโล่เต็มสักทีเนี่ย มัวแต่ไปเล็งไอ้สมบัติอื่นอยู่เนี่ยช่วงเนี้ยสมบัติทำแต้มอะที่เขาฮิตกันเหลือเกินอะ ผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้สมบัติดาวไอ้ดาวน้ำเงินอะดาวเทียมน้ำสีน้ำเงินอะมันจะทำคะแนนได้ดีไหมนะเพราะว่าผมยังอัพไม่เต็ม แค่เวล11เท่านั้นเองนะครับว่าจะอัพให้เต็มเดี๋ยวจะมาลองทำคะแนนให้ดูกัน บอกเลยสมบัติ ไม่เอ้ยสมบัติผมที่มีแบบ มันดีสุดมันดีไม่สุดอะจริง พวกเล่นเทพๆคือเขาใช้กันแบบดีแบบข้ามคืนเลยอะ และอีกอย่างคือเขาใช้ไอ้ผัด2อะผมเห็นนะเขาใช้ดราก้อน คุกกี้แก้วมังกรซึ่งผมยังอัพไม่เต็มเช่นกันก็ต้องทนใช้สมไปหรือไม่ก็ ใช้ Shining Popping เอ้ยใช้ Popping Candy นะฮะแต่ Shining Glitter ผมยังไม่ลองใช้ยังไม่เคยลองใช้เลยในผัด2นะครับ ไอ้นี่ และที่เห็นก็คือเป็น skin เยลลี่มาใหม่นะฮะในแชมเปี้ยนลีกสามารถไปซื้อได้เลยนะครับมีทั้ง skin เยลลี่หมีฟ้า skin เยลลี่ปกติหมีเหลืองหมีชมพู skin เยลลี่หมีสายรุ้งและ skin เยลลี่หมียักษ์นะฮะ สามารถไปซื้อได้ในแชมเปี้ยนลีกนะครับ แต่ว่ามันจะแพงหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ก็ต้องเก็บตังค์เก็บเหรียญในแชมเปี้ยนลีกต่อไปนะฮะก็อาจจะต้องหัวร้อนกันนิดนึง เพราะว่ามันยาก แต่ปรับมาแล้วก็ผมว่าไม่ทุเรศนะ ดีด้วยซ้ำปรับมาอย่างเงี้ยโอเคแล้ว ถ้าไม่ปรับนะผมคงไม่ได้ขึ้นรูบี้มาจนถึงทุกวันนี้หรอก เคยขึ้นรูบี้อยู่แล้วก็ล่วงไปรอบนึง ล่วงจริงล่วงจริง เพราะว่าแบบ คนเล่นโหดๆมาเยอะและอีกอย่างคือแชมเปี้ยนลีกที่ผมอยากจะให้เขาแก้นะ คือแม่งแหลกชิบหาย เล่นในคอมไม่แหลกนะ เล่นในมือถือแหลกเหี้ยเลย แหลกจริง อยากให้เดฟแก้ตรงนี้นิดนึงอะ ไม่งั้นกูเล่นไม่ได้สะดวกแน่นอนอะ โอเคก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 100,000 เหรียญ ไม่รู้ว่ามันให้ผ่านไหมนะ โอเคผ่าน มันมีฟังก์ชันลับทั้งหมดไหมเนี่ย โอเค แล้วก็สามารถเอาไลค์มาแลกตรงคะแนนนี่ได้นะ เอามาแลกของขวัญได้นะ มันถึงเอา เหมือนเอาตังไปแลกของตามปกติเลยครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ มี mission อีกเยอะให้ทำนะฮะ ซึ่งผมก็เดี๋ยวขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ